มาฮะหลังจากที่เราทำการรีวิวมาสไรเดอร์ไคชาไปแล้วเนี่ยก็ขอมาสไรเดอร์เดลต้าก่อนแล้วกันฮะเรื่องเดียวกันเลยนะทุกคนมาสไรเดอร์ไฟเหมือนกันนะมาเดลต้านี่เลยเข็มขัดก็ประมาณนี้ฮะมันก็จะแบบพูดกับปืนนะพูดกับปืนมันก็แปลงร่างนะทุกคนแล้วปืนหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก็เห็นเองฮะทุกคนนี่ไงนี่ไงปืนอยู่ข้างๆเนี่ย <laughs> โอเคฮะมาแปลงร่างเลยกันเฮนชิน นี่ไงแปลงร่างโคตรเร็วเอ้าหัวติดปะ นี่ไงแปลงร่างเร็วสุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย โอเคฮะมาท่าแรกนั่นคือท่า R นะไฟ ไหนขอดูไฟให้เจ้าหน่อยสิ เป็นการยิงเหมือนกันฮะเลือดลดไม่ต้องแปลกใจนะคนว่าเป็น dummy แบบลด damage นะจะสะท้อนการโจมตีของเรานะ dummy พวกเนี้ยมาท่าที่2นั่นคือปีศาจสไตรเกอร์ เฮ้ยลอยได้ เฮ้ยต่อยด้วยเฮ้ยเหมือนมีเปลวไฟอะไรสักอย่างนะ ท่าแรกใหม่ Burst Mode โอเคยิงธรรมดาท่าสองปีศาจสแตงเกอร์ปะปีศาจสแตงเกอร์
Nope.
น่าต้องจับให้โดนนะ จับมาแล้วยกขึ้น แล้วก็ต่อย ท่าที่สามนะทุกคนเดลต้าดอปแบ็ค เฮ้ยท่านี้เหมือนว่ามันการแบบยิงนะ ตายสแกนอะมาได้คันนี้เลยนะ โอ้ยท่านี้มันตัวละครนี้แบบเกรดเต็มเร็วมากฮะทุกคน มาดูท่านี้ใหม่เดลต้าดอปแบ็ค เป็นการกระโดดถอยหลังแล้วยิงนะทุกคนโอเคถือว่าใช้ได้เนี่ย ปิวปิว แล้วก็จับขึ้นมา นั่นแหละมาได้แค่นี้แหละเพื่อน แล้วก็เหมือนพ่นไฟแล้วหรือว่าต่อยไม่รู้นะมาท่า G นะคนท่าสุดท้ายนะก็เป็นท่าตรวจสอบนะชื่อท่าโคตรแปะเลยชื่อท่าตรวจสอบนะทุกคน โอ้เอฟเฟกต์ดีเลยนิดนึงฮะเดี๋ยวเราสักครู่แล้วกัน มาหมดยิงไปท่านี้ก็จับมารวบ คอมโบได้ฮะทุกคนแล้วก็ต่อยเนาะ ต่อยเสร็จปุ๊บแล้วก็ดอแบ็กต่อปิ้วโอเค แล้วก็ท่าตรวจสอบ ยิงธรรมดาสตาร์ทไปก่อนแล้วก็ไรเดอร์ชิ นี่ไงเท่นะทุกคนเสียดายยังไม่มีฟอร์มร่างแบบ ในนั้นมั้งคงไม่น่ามีหรอกมั้งตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ดูมันเดอร์ไฟนานละ โอเคฮะมา ปิ้วปิ้วปิ้วเลือดเหลือศูนย์เดี๋ยวดูท่าคืนล่างเนาะ เอ้ยอุ้ย เฮ้ยเลือดเต็มเลยทัตมากิโอ้ย ไม่ได้ละ เฮนชิน นี่เลยไอ้ดัมมี่ มาดิ ไรเดอร์ชิ ไอ้ดัมมี่ที่วิ่งเร็วงั้นอ่ะ ไหนก็มาได้แค่นี้แหละเฮ้ยนี่ไงทาซึกะดัมมี่ที่มันไม่สะท้อน damage เรา พวกนี้อยู่นี่เนี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยเฮ้ย รวบรวมมา4ตัวเลย มาได้แค่นี้แต่เพื่อน จะคุกเข่าซะต่อหน้าข้าน่ะ แล้วก็เดลต้าดรอปแบะแล้วก็ยิง stun นี่ไง super combo ฮะทุกคนงั้นนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณครับชมของผมอยากให้ผมรีวิวตัวละครอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะ